Well, funnily enough, they used to say when the cup replays were 3 days after the original time, always left.
สวัสดีครับ เรื่องเด็ด 7 ยับชนะของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับ ขอนำเสนอเรื่องราว มือปาธงผู้จุดชนวนสงครามน้ำเงินเดือดดาเนี่ยล อามาตี้ จากเหตุการณ์ที่ดานิเอล อามาตี้นะครับแสดงอาการดีใจเกินกว่าเหตุทำการเขวี้ยงธงเชลซีลงบนพื้นห้องแต่งตัวที่เวมบลีย์หลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้ต้นสังกัดของเขาเนี่ยเอาชนะเชลซีไปได้1-0 ในเกมรอบชิง FA ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งแกไม่ได้เขวี้ยงอย่างเดียวนะครับ แต่แกดันอัพคลิปลงโซเชียลซะด้วยนะครับทำให้เกิดกระแสต่อว่าและก็ประณามการกระทำที่ไม่ถูกกาลเทศะนี้เป็นอย่างมากนะครับ และหลังจากเหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นไม่นานนะครับ ทางด้านของเจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับจะสำนึกได้ครับแล้วก็ลบคลิปดังกล่าวออกไป โดยถึงแม้ว่าอามาตี้นะครับจะลบคลิปดังกล่าวนี้ออกไปเนี่ยแต่ว่าแฟนบอลเยอะแยะมากมายก็บันทึกเอาไว้ได้ แล้วก็แชร์กันไปต่างๆนานาบนโลกโซเชียลเยอะแยะเต็มไปหมดจนกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเลยนะครับ จนลามไปถึงทางสโมสรเลยนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยทางเลสเตอร์ซิตี้ครับต้นสังกัดของอามาตี้เนี่ยได้ติดต่อไปทางเชลซีเพื่อขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งทางเชลซีเองเนี่ยก็ยอมรับคำขอโทษและก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรแล้วนะครับ แต่การกระทำของอามาตี้เนี่ยเหมือนเป็นการเติมเชื้อเพลิงความแค้นให้กับเชลซี เพราะว่าการแพ้รอบชิง 1-0 เนี่ยก็ถือว่าเซ็งแล้ว แต่ว่าอามาตี้เนี่ยยังเขวี้ยงธงไม่ให้เกียรติกันอีก แถมอีก 3 วันต่อมาเนี่ยคู่นี้ต้องโคจรมาเจอกันในเกมลีกนัดที่ 37 ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในรังเหย้าของเชลซีที่มีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเดิมพัน แค่นี้เนี่ยมันก็ชวนให้เหตุการณ์มันร้อนระอุที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเชลซีต้องการล้างแค้นเลสเตอร์ และก็ต้องการโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ส่วนเลสเตอร์เนี่ยแค่เสมอก็ถือว่าน่าพอใจ ถ้าเสมอกับเชลซีได้เลสเตอร์จะอยู่ที่ 3 ต่อไปนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่พีคคือเกมนี้เป็นเกมแรกครับที่แฟนบอลเนี่ยสามารถกลับเข้ามาชมในสนามได้ ในศึกของพรีเมียร์ลีก ซึ่งเกมนี้ครับในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยจะมีแต่แฟนๆเจ้าบ้านของเชลซีเท่านั้น ตามกฎของพรีเมียร์ลีกที่ได้บอกเอาไว้นะครับ ยิ่งให้บรรยากาศเนี่ยมันร้อนระอุมากยิ่งขึ้น ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีใบเหลืองเกิดขึ้นทั้งหมด 7 ใบนะครับ ส่วนผลการแข่งขันเนี่ยเชลซีเอาชนะไปได้2-1 จากรูดิเกอร์ และก็จุดโทษของจอร์จินโยส่วนเลสเตอร์เนี่ยไล่มาได้จากเคเลชีอีเฮียนาโชลงเป็นตัวสำรองแทนเจมส์แมดิสันและก็มายิงได้สุดท้ายก็ไม่ทันนะครับเชลซีล้างแค้นเลสเตอร์ได้สำเร็จ แต่ว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ได้เกิดเหตุอีลุงตุงนางกาหดมหรทึกเกิดขึ้นนะครับ โดยเริ่มจากการที่ริคาโดเปเรล่าครับนักเตะของเลสเตอร์เนี่ยไปเข้าสกัดหนักใส่เบนชิเวลเพื่อนเก่าที่เลสเตอร์ที่จะย้ายไปเชลซีนั่นแหละครับจนล้มลงไปนอนกองกับพื้น จากนั้นครับเปเรล่าและก็รูดิเกอร์เนี่ยก็โต้เถียงกันอย่างหนักท่านผู้เล่นหลายคนในสนามเนี่ยพุ่งเข้าหากันเรียกได้ว่าพร้อมที่จะใส่กันเลยครับฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน จากนั้นเนี่ยแคสเปอร์ชไมเคิลครับผู้รักษาประตูของเลสเตอร์เนี่ยก็เข้ามาผลักเพื่อนร่วมทีม เพื่อที่จะให้กลับมาสู่เกม เลิกที่จะมาต่อสู้กันแบบนี้กันได้แล้วนะครับ และการทะเลาะวิวาทนี้เนี่ยมันปะทุขึ้นกว่าเดิมครับ ทั้งสองฝ่ายจริงๆนะฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะครับเลสเตอร์กับทางเชลซีเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเลยครับจนกระทั่งตัวก่อวอเลยครับลงมาในสนามครับอยู่บนม้านั่งสำรอง และอยู่ๆครับแกก็วิ่งลงมาไม่รู้ว่าคิดอะไรเหมือนกันครับนั่นคือแดเนียลอามาตี้ครับลุกจากม้านั่งสำรองปุ๊บ จริงๆเนี่ยเขาจะลงมาทำไมครับ ยิ่งลงมาเนี่ยคนยิ่งหมั่นไส้อยู่แล้ว ลองคิดดูนะครับว่าถ้าอามาตี้เนี่ยลงมาเล่นในเกมนี้ด้วยจะโดนไล่เตะน่วมขนาดไหนนะครับ และพอแกลงมาปุ๊บ สะเอะกับเหตุการณ์นี้ทำให้เซซ่าอาร์สเดเกตาครับตีอาโกซิวาและก็เมสันเมาส์เฮ้ยเห็นแล้วเว้ยไออามาตี้มันลงมามันอยากสะเอะเข้ามายุ่ง พุ่งเข้าชาร์จเลยครับโหหมายมั่นปั้นมือเลยว่ามึงโดนแน่ครับด้วยความโกรธแค้นที่สุมอกกลัดน้องว่ามึงเขวี้ยงธงกรูถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการออกมายืนยันชัดเจนว่าครับว่าพูดอะไรกัน แต่ตั้งแต่เชลซีก็ไม่พอใจเขาแน่ๆอยู่แล้วนะครับกับดราม่าหลังเกมของเขาเมื่อเกมรอบชิงวันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะทั้ง3เนี่ยดูไม่พอใจแล้วก็ตั้งท่าเอาเรื่องอามาตี้คนนี้เป็นอย่างมาก คุณรู้สึกยังไงโดยเฉพาะแฟนเชลซีครับ เกมก็แพ้อามาตี้ด้านมาเขวี้ยงธงแล้ววิ่งลงมาสนามแบบนี้อีก ถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและหลังจากนั้นครับ เกมนี้เนี่ยก็จบลงไปทั้งสองฝ่ายฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินนะครับเชลซีกับเลสเตอร์เนี่ยก็แยกกันไปผลการแข่งขันก็เป็นเชลซีเก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับ และหลังจากนั้นเองครับทางด้านของรูดิเกอร์เนี่ยแนวรับของเชลซีก็ได้ออกมายอมรับนะครับว่าสะใจมากกับผลการแข่งขันที่ชนะ 2-1 ในเกมนี้ แล้วก็สามารถคว้า3แต้มสำคัญได้สำเร็จนะครับเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาและจากเหตุการณ์ดราม่าของอามาตี้เนี่ยทำให้ผู้เล่นของเชลซีมีแรงจูงใจมากขึ้นกว่าเก่าจนทำให้ทีมเนี่ยสามารถเก็บ3แต้มได้สำเร็จและก็ยืนที่3มาได้แล้วนะครับในขณะนี้ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามารู้จักกับแดเนียลอามาตี้ครับมือปาธงผู้สร้างสงครามนี้เกิดขึ้นกันมาแล้วกันนะครับอามาตี้เนี่ยเกิดวันที่ 21 ธันวาคมในปี 1994 ครับปัจจุบันอายุ 26 ปี เกิดที่อัคราครับที่ประเทศกาหน้านั่นเองครับอามาตี้ครับเริ่มเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังเนี่ยตอนอายุ 16 ปีครับกับ International Ari โดยอามาตี้ครับเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับบทบาทมิดฟิลด์ตัวตัดเกมตัวเข้าหนักนะครับแล้วก็เล่นแบ็กได้เล่นเซนเตอร์ฮาฟได้เพราะอามาตี้นั้นเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่สูงถึง 186 เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับโดยอามาตี้ครับอยู่กับ International Ari ไป 2 ปีครับก็ถูกจูการ์เด้นนะครับทีมในลีกของสวีเดนเนี่ยดึงไปเข้าทีมตอนแรกเนี่ยเล่นชุด U19 ของทีมก่อนและพออามาตี้ทำผลงานได้ดีนะครับทางโค้ชชุดใหญ่ของจูการ์เด้นเนี่ยก็ดึงอามาตี้มาเล่นสู่ทีมชุดใหญ่ในช่วงของครึ่งซีซั่นหลังเลยนะครับมาแป๊บเดียวโชว์ผลงานดีและก็ไปเข้าตาโค้ชนะครับและจากผลงานดีแบบนี้ครับอยู่กับทีมได้เพียงแค่ปีเดียวสุดท้ายครับสตาร์เลสโซบาเคนโค้ชของ FC โคเปนเฮเกนทีมดังในลีกเดนมาร์กนั้นดึงอามาตี้มาร่วมทีมด้วยค่าตัว1ล้านปอนด์และการที่ย้ายมาที่โคเปนเฮเกนแห่งนี้เขาได้ร่วมเล่นกับแข้งฝีเท้าดีมากมายครับอย่างโทมัสเดลานี่ที่ปัจจุบันเนี่ยอยู่กับดอร์ทมุนด์หรือจะเป็นอันเดสคอร์เนรุสครับดาวยิงของปาม่าโอลอฟเมลเบิร์กรุดวิกออคริสตินสันสตีฟเดริเดอร์รวมไปถึงโรบินโอเซนนายทวารคนปัจจุบันของเอฟเวอร์ตันนั่นเองครับ ซึ่งฤดูกาลแรกนะครับอามาตี้เนี่ยลงไปถึง 43 เกมให้กับโคเปนเฮเกนและก็ร่วมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยของเดนมาร์กได้ด้วยกับทีมนะครับผมและก็ปีต่อมาครับลงให้กับโคเปนเฮเกนไป 20 เกมลงไปน้อยเพราะว่าในช่วงของตลาดหน้าหนาวในปี 2016 ครับคลาดิโอ ราเนียรีครับกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้นั้นดึงตัวเขาไปร่วมทีมด้วยค่าตัวราว 6 ล้านปอนด์และอามาตี้ลงไป 5 เกมและเขาได้ร่วมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งประวัติศาสตร์กับเลสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จและก็สามารถคว้าเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ด้วยนะครับเพราะว่าอามาตี้เนี่ยลงถึงเกณฑ์ที่พรีเมียร์ลีกกำหนดเอาไว้คือ 5 เกมนั่นเองครับลง 5 เกมจะได้เหรียญรางวัลจากพรีเมียร์ลีกไปนะครับและจากนั้นมาในอามาตี้ก็เป็นกำลังสำรองตัว rotation ให้กับเลสเตอร์มาโดยตลอดครับตั้งแต่ในวันนั้นจนมาถึงปัจจุบันและก็เกมล่าสุดรวมถึงเกมในนัดชิง FA ครับนั้นก็ได้สร้างวีรกรรมที่สุดน่าจดจำแต่ไม่ควรเอาอย่างอย่างมากเลยนะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของมือปาธงผู้จุดชนวนสงครามน้ำเงินเดือด ดาเนี่ยล อามาตี้คิดเห็นยังไงกับการกระทำนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ